สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ เลขทำบุญทอดกฐินสำนักงานสลากปี 2567 เลขเด็ดงวดนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยนางณัฐวรรณ ศรีมาเงิน และร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุชกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมเป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐินของสำนักงานการสลากพร้อมด้วยพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลรองผู้อำนวยการคณะบริหารและบุคลากรของสำนักงานสลากณ วัดคุณพุ่มบ้านหนองในดงตำบลบางลายอำเภอบึงนางรางจังหวัดพิจิตรมียอดเงินถวายผ้ากฐินที่สำนักงานสลากและพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันโดยเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 2,686,856.41 สตางค์และยังมีการจัดพิธีมอบเงินบริจาคให้โรงเรียนในจังหวัดพิจิตรอีกด้วย